สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้มี <laughs> สั่งต้นไม้ครับ ครูโป้ยมีปัญหาอะไรครับ
เวลางานครับมาถ่ายทำ TikTok ได้เลยครับ
อ๋อ
เวลางาน
โปรโมทตัวเองหน่อย ครับสั่งต้นยางนาครับยางนานะครับต้นยางนานี่ก็เพาะมา2 ปี 3 ปีกว่าแล้วครับต้นแข็งแรงแล้วนะครับ
ผมเห็นพี่มีความสุขผมก็มีความสุขนะครับ
สั่งมา15ต้นครับวันนี้นะครับแล้วพรุ่งนี้ก็ต้นมะพร้าวนะครับอีก10ต้นนะครับนี่ต้นสวยๆครับแข็งแรงครับลงดินแล้วก็ ไม่ตายแน่นอนครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับ ครับ ก็ถ้าสนใจก็ทักได้เลยนะครับต้นไม้นะครับยังมีของอยู่ครับ ต้นนี้ผมเพาะไว้ประมาณ2 ปี 3 ปีกว่าแล้วครับ ก็จะ ไม่ให้รากเขาแทงลงไปนะครับข้างล่างนะครับ จะให้อยู่ในคุมในถุงดำนะครับจะคุมอยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับเนี่ยครับ เราก็พยายามขยับเขาบ่อยๆนะครับ เพื่อจะให้ไม่ให้รากเขา แทงลงไป ข้างนอกถุงดำนะครับ ต้นแข็งแรงครับ สามารถลงปลูกได้เลยนะครับช่วงนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากตามด้วยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ